ส่วนเหตุการณ์ที่ทางด้านของผู้ช่วยผู้กำกับการแสดงของบริษัทในวงการบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะ บอกว่ามีการใช้ตำแหน่งของตัวเองเนี่ยในการเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอะค่ะ ชักชวนเด็กชายหน้าตาดี ไปมีพฤติกรรมนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศเด็กชายอายุ สิบห้า รายหนึ่ง ทีนี้โดยการใช้กลอุบายบอกว่าจะหลอกเข้า ถ้าเกิดว่ายอมมีอะไรด้วยเนี่ยคือจะช่วยเข้าวงการบันเทิงได้ อ้างว่าจะสอนการแสดงให้บ้าง
อืม
ผู้เสียหายก็ไว้ใจไงคะ
อืม
ก็เลยอ่ะมีการเกิดพฤติกรรมแบบนี้ขึ้น ทีนี้ตำรวจทางด้านของ ดี เอส ไอ ร่วมกับตำรวจสภ.บางบัวทองก็ไปจับกุมนายระวิพล ที่หน้าสตูดิโอถ่ายทำภาพยนตร์แห่งหนึ่งนะคะ ย่านเกษตรนวมินทร์ในฐานทำอนาจารกับบุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี รวมถึงพาบุคคลอายุ สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปทำอนาจาร วันนี้เนี่ยก็เลยมีการไปตรวจค้นที่บ้านนะคะ บ้านย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ไป มีหมายศาลเนี่ยไปตรวจค้น โดยที่ทางกองคดีการค้ามนุษย์ก็บอกว่า สรุปแล้วเนี่ยมีชายไทยคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ แล้วก็มีพฤติการครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็ก ใช้โอกาสในฐานะที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับนี่แหละชักชวนเด็กมา แล้วก็อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าอ้างว่าจะช่วยให้เข้าวงการบันเทิงได้ สุดท้ายเนี่ยพอไปตรวจค้นบ้านดูนะคะ ก็พบว่าชายคนนี้มีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศเด็กในบ้านพักและรถยนต์ อันนี้ถือว่าเป็นภัยสังคมด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กอายุ
อืม
สิบห้า เอง ทาง ดี เอส ไอ ก็เลยเดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการ สืบสวนเพื่อหาความเชื่อมโยงว่ามีความเกี่ยวข้องกับผู้กระทำผิดรายอื่นในลักษณะนี้ที่เคยถูกจับกุมมาก่อนหรือไม่
อืม
แต่ว่าที่เห็นเมื่อกี้มีชุดใช่ไหมคะ
ใช่ นึกว่าชุด พี พี อี
อ่า จริงๆเนี่ยคือเป็นทางด้านขององค์การ Operation Underground Railroad กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เข้ามาตรวจเก็บวัตถุพยานอิเล็กทรอนิกส์นะคะกับพยานทางชีวภาพโดยนิติวิทยาศาสตร์
อ๋อ ก็เลยต้องมาชุดนี้ไม่ได้มีใครเป็นโควิดอะไร
อ่า ไม่มีนะคะ
เออ
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าเอาไปตรวจสอบดูแล้วหลักฐานเพราะว่ามีความเชื่อมโยงกันอย่างไร เกี่ยวข้องกับเข้าข่ายคดีพิเศษก่อนหน้านี้ไหมก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันต่อไปนะคะ
ครับ